สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู การใช้ตัว Program ควบคุมนะครับ Navigation Tool นะครับ จากที่เราทำการสร้างตัว G-Mapping เอาไว้แล้วนะครับว่า มันมีขั้นตอนการ ทดลองหรือว่าทดสอบนะครับอย่างไรบ้างนะครับมาดูเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราทำการเปิดการเชื่อมต่อ ตัวบอทหรือว่าหุ่นก่อนนะครับ ตอนนี้เราเปิดระบบนะครับการเชื่อมต่อแล้วนะครับหรือว่าการสื่อสารแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ รันตัว Bring Up นะครับ Bring Up เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการรัน ตัว Display นะครับ R with two นะครับมาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ รันตัว navigation นะครับ ตอนนี้ รันขึ้นมาแล้ว นะครับ ลักษณะของตัว Program นะครับจากนั้นเราจะทำการเซต สอง ดี นะครับ position นะครับกำหนด โอเคนะครับ เห็น ตัวบอทนะครับหรือว่าหุ่นแล้วนะในตำแหน่งนะครับที่เรา เช็คอยู่นะครับ จากนั้น เราจะเซตก็คือ สอง ดี นะครับ go position ตัวนี้ นะครับเราเปิดตัว navigation true นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คดู นะครับว่าหุ่นจะทำการเคลื่อนที่นะครับไปตามจุดที่เราคลิกนะครับ ได้ไหมนะครับหุ่นอยู่ตรงนี้ นะครับ หุ่นอยู่ตรงนี้นะอาจารย์คลิก นะตามเส้นนะหุ่น move นะวิ่งไปหานะจุด นะที่มันอยู่ นะต้องการ move มาตำแหน่งนี้นะครับดูนะคลิกที่ navigation to นะกำหนดจุดการเคลื่อนที่นะครับเราต้องการเคลื่อนที่มาอีกตำแหน่งหนึ่ง เช็คดูนะครับ หุ่นเคลื่อนที่มานะตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนที่นะสังเกตดูจากบอทหรือว่าจากตัวหุ่นนะครับ นี่คือลักษณะของตัวตัวบอท นะครับลองเช็คดูอีกรอบนึงนะครับลองเดินหน้านะครับเฉียงไปทางด้านขวานิดนึงนะครับเป็นลายเส้นนะครับ วิ่งไปแล้วนะครับ move ไปแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับคลิก มาที่ตำแหน่งจุดนี้ลองดูซินะครับมาได้ไหม อ่าเคลื่อนที่มาได้นะครับ เคลื่อนที่มาได้นะอันนี้คือถอยหลังมานะนะครับถอยหลัง โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการ ควบคุมนะครับหรือว่า control นะครับโดยใช้โหมดของ navigation นะครับจากตัว Gmap นะครับที่เราทำการเซตเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะ ทำการ ทดลองหรือว่าทดสอบได้นะครับ โดยการที่จำลองตัว Gmap นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของตัว โปรแกรมควบคุม นะครับ ก็ มีโปรแกรมหรือว่าขั้นตอนเนี่ยนะครับ การรันหรือว่าการทดสอบเนี่ยนะก็ เยอะพอสมควรครับกว่าที่จะ เทสนะครับแล้วก็ให้มันทำงานได้ นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใน คลิปนี้ นะครับก็จะ ให้เห็นนะถึงการทำงานนะของระบบควบคุม นะที่เราจะนำมาใช้นะในการเรียนการสอนนะครับดูซิว่า มันน่าจะมีการพัฒนานะครับ เกี่ยวกับ วิธีการประยุกต์ใช้นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับได้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็คงจะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ